แพนด้า สัตว์ที่ใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการกินแล้วก็นอน โดยมันสามารถผลิตขี้ได้มากถึง 60 ปอนด์ต่อวัน ถึงแม้ว่าจะเห็นตัวอ้วนกลมน่ารักขี้เกียจแบบนี้ ในมุมกลับกันมันก็มักจะถูกจับไปเล่นในหนังฮอลลีวูดอยู่หลายๆเรื่องอย่าง We Bare Bears The Amazing Panda Adventure และที่เป็นที่โด่งดังมากที่สุดก็คงเป็นแฟรนไชส์เรื่อง Kung Fu Panda ที่มีตั้ง 3 ภาคกับภาคย่อยๆอีกนะครับ แล้วจะมีภาค 4 ในอีกไม่นานนี้ด้วย
เรารอเวลานี้มาเป็นพันปีแล้ว
ซึ่งวันนี้เราจะมาเปิดตำราทฤษฎีของเรื่อง Kung Fu Panda กัน ถ้าอยากรู้ว่ามีทฤษฎีอะไรกันบ้าง ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้พวกเรากันด้วยนะครับ
ถึงเวลาแล้ว
และถ้าหากคุณผู้ชมกำลังมองหาชุดเบาๆ หรือเสื้อผ้าราคาเบาๆ แน่นอนครับว่าต้องที่ Badass Tea Store ร้านนี้มีเสื้อผ้าการ์ตูนแท้มือหนึ่งมือสองให้เลือกกันมากมาย Badass Tea Store ทฤษฎีที่ 1 เนื้อเรื่องที่สะท้อนการเลี้ยงดูบุตรของคนเอเชีย เรามาเริ่มที่ตัวละครในภาคแรกกันก่อน นั่นก็คือไต้ลุง นางพยัคฆ์และโป โดย 3 ตัวละครนี้เปรียบเสมือนเป็นลูกที่มีพ่ออย่างอาจารย์ชีฟู ถ้าได้สังเกตจากในเรื่องนะครับ ชีฟูจะรัก 3 คนนี้ต่างกัน โดยจะแบ่งเป็นลำดับขั้น โดยมีคนโปรด คนรอง และยอดแย่ อย่างไต้ลุงเปรียบเสมือนเป็นลูกคนโตและเป็นลูกคนโปรด เป็นคนที่ชีฟูรักมากที่สุด เพราะเขามีความสามารถรอบด้าน มีความแข็งแกร่ง พูดง่ายๆก็คือลูกในอุดมคติของเขา โดยในซีนที่ชีฟูเก็บไต้ลุงมาเลี้ยงนะครับ เขารักและเอ็นดูในไต้ลุงมากๆ และเขาก็เห็นในความสามารถของไต้ลุง จึงปลูกฝังความคิดที่ว่าต้องการให้ไต้ลุงเป็นนักรบมังกรให้ได้ในตอนที่เขาเติบใหญ่ ดังนั้นชีฟูได้คาดหวังและตั้งความหวังไว้สูงกับลูกคนโปรดคนนี้ ตามใจทุกอย่างเพื่อลูกคนโปรด พยายามผลักดันอย่างเต็มที่ โดยการทำแบบนี้ผลออกมาก็คือ คนคนนั้นจะเสียคนและจะยึดความคิดตัวเองเป็นใหญ่ อย่างตอนที่ไต้ลุงคัดเลือกนักรบมังกร เขามั่นใจมากๆว่าต้องเป็นเขา แต่กลับถูกปฏิเสธจากอาจารย์อูเกว เนื่องจากเขายังขาดความสงบภายในจิตใจ และยังขาดศักยภาพบางอย่างอยู่ สิ่งนี้ทำให้ไต้ลุงคิดว่าเขาโดนกลั่นแกล้ง ทั้งๆที่ตัวเองมีความสามารถสูง มีทักษะครบทุกด้าน ความแค้นจึงบังเกิดในใจเขา อยากจะทำลายทุกอย่างเพื่อแย่งชิงคัมภีร์นักรบมังกรที่ควรตกเป็นของเขา และคนที่คู่ควรอย่างตัวเขานั่นเอง
เฮ้ย <laughs> พลังแห่งคัมภีร์มังกรเป็นของข้า
แน่นอนครับว่าสิ่งนี้มันก็เปรียบเสมือนการเลี้ยงดูแบบปลูกฝังความคิด เมื่อผู้ปกครองเห็นความสามารถของลูก จึงปลูกฝังอาชีพค่านิยมส่วนใหญ่ที่ลูกควรจะเป็น อย่างจบไปต้องเป็นหมอหรือวิศวกรเพื่อจะได้มีเงินเดือนสูงๆ จะได้มีเงินสร้างครอบครัวให้อยู่สุขสบาย การทำแบบนี้ทำให้พ่อแม่เกิดการละเลยสิ่งที่ลูกชอบ หรือสิ่งที่เขาอยากจะเป็น โดยการเลี้ยงดูแบบนี้นะครับ บางครั้งมันก็สำเร็จสำหรับบางครอบครัว แต่สำหรับบางครอบครัวลูกเขาอาจจะคิดต่างว่าเขาอาจจะไม่รุ่งกับสายอาชีพนี้ก็ได้ ฝืนไปก็มีแต่แย่ แล้วมันก็จะนำไปสู่ความขมขื่นภายในใจ ต่อมามาดูนางพยัคฆ์กันมั่ง โดยนางเปรียบเสมือนเป็นลูกคนที่สองและเป็นม้ามืดที่มีศักยภาพเต็มเปี่ยม แต่ก็ไม่สามารถเท่ากับไต้ลุงอย่างแน่นอน
ยอดไปเลย
โดยเธอพยายามทำตัวให้เป็นลูกรักของชีฟู ฝึกฝนอย่างหนักเพื่อเป็นลูกคนโปรด พยายามเป็นนักรบมังกรเพื่อเอาใจชีฟู แต่ชีฟูก็ไม่ให้ความสนใจมากนัก หรือให้ความรักเท่ากับลูกคนโปรด แล้วไอสาเหตุที่เธอไม่ถูกเลือกให้เป็นนักรบมังกร ทั้งๆที่มีศักยภาพที่เพียบพร้อม ก็เพราะเธอยังคงไม่สามารถกำจัดอารมณ์ของตัวเธอเองได้
พอกันที
เดี๋ยวข้าผิดเองข้าจิ้มพลาดไปโดนเส้นประสาทที่หน้าเขา
ซึ่งสิ่งนี้เปรียบเสมือนการเลี้ยงดูแบบการเปรียบเทียบ มักจะเกิดขึ้นกับลูกคนที่ 2 หรือ 3 แล้วก็ 4 ถ้ายังงงนะครับ มันก็เหมือนกับว่าตั้งใจเรียนนะ จะได้เก่งๆเหมือนพี่ หรือดูพี่เป็นแบบอย่างนะ อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งทำให้ลูกคนนั้นต้องพยายามทำสิ่งที่พ่อแม่ต้องการ เพื่อจะได้เป็นลูกคนโปรดเหมือนพี่เขาบ้าง แล้วถ้าไม่สามารถเป็นเหมือนพี่ได้ก็จะจบด้วยการถูกตรีตราว่าด้อยกว่า ทั้งๆที่ความสามารถหรือความถนัดของแต่ละคนนั้นไม่เหมือนกันนะครับ ต่อมามาดูตัวละครสุดท้ายอย่างโปที่ถูกตีตราว่าเป็นลูกที่ไม่เอาไหน โปเป็นคนที่ไม่มีความสามารถอะไรเลย ตัวอ้วน ช้า ไม่มีวิทยายุทธหรือพื้นฐานใดๆทั้งสิ้น
ลองอีกทีสิ
เป็นไงล่ะ
แล้วการที่เขาถูกเลือกให้เป็นนักรบมังกร แรกๆก็ไม่มีใครเขายอมรับหรอกครับ และในการฝึกชีฟูก็ดันมีอคติกับโป แล้วก็ฝึกเขาแบบไม่จริงจัง เพื่อหวังให้โปนั้นแบกรับความกดดันไม่ไหว จนต้องหนีออกไป เหตุผลก็เพราะโปนั้นไม่มีอะไรเป็นไปตามอุดมคติของชีฟูเลยแม้แต่อย่างเดียว จนกระทั่งชีฟูเปลี่ยนทัศนคติและได้ตระหนักว่าการเป็นนักรบนั้นไม่จำเป็นต้องมีรูปร่างเหมือนคนอื่นๆ หรือเรียนวิทยายุทธเหมือนในตำราและวิถีแบบเก่าๆ เขาจึงทำความเข้าใจในตัวโป และปล่อยให้โปฝึกวิชาในวิถีแบบของเขาเอง หรือเรียกได้ว่าในแบบที่เขาถนัด จนเขาได้ฝึกวิชาจนสำเร็จ
สิกดื้อ
เคสนี้ก็เหมือนกับการเลี้ยงดูลูกในแบบการคาดหวังในตัวลูกนั่นแหละ พอลูกไม่สามารถเป็นแบบที่พ่อแม่หวังไว้ ก็เกิดการผิดหวังในตัวลูก หรือบางครอบครัวอาจถึงขั้นอคติกับลูก เพียงเพราะไม่สามารถเป็นหน้าเป็นตาให้กับครอบครัวได้ ยกตัวอย่างนะครับ ครอบครัวส่วนใหญ่คาดหวังให้ลูกเก่งคณิต เก่งวิทย์ และถ้าเขาทำได้ไม่ดีพอ ก็เกิดการผิดหวัง และก็ไม่ผลักดันอีกต่อไป ซึ่งสิ่งนี้มาทำให้เกิดผลกระทบทางด้านร่างกายและจิตใจของลูกได้ เหมือนในฉากที่โปนั้นไม่สามารถทำให้ชีฟูยอมรับได้ เขาก็มีอาการหงุดหงิดน้อยใจ โทษร่างกายตัวเอง แล้วก็กินเพื่อบรรเทาอาการลง
อะไร ข้าคือเวลาอารมณ์เสียเข้าใจไหม
แต่ก็ยังดีนะครับที่เรื่องนั้นอาจารย์ปรับเปลี่ยนทัศนคติและหันมายอมรับในตัวโปจึงจบได้สวยแต่ถ้าไม่มีใครยอมรับเลยล่ะเรื่องอาจจะจบแบบ dark dark ก็ได้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างฮะกับทฤษฎีแรกอันแรกก็เข้มข้นแล้วมาต่อกันที่ทฤษฎีต่อไปกันเลยดีกว่า ทฤษฎีที่ 2 ความจริงแล้วไต้ลุงนั้นเป็นคนดีกับสาเหตุที่คัมภีร์มังกรนั้นว่างเปล่า ไต้ลุงเป็นคนดีนะครับถ้าได้วิเคราะห์จากหลายๆอย่างอย่างการที่เขามีความมุ่งมั่นในการเป็นนักรบมังกรถึงแม้ว่าจะโดนอาจารย์สยบและถูกกักขังแต่เขาก็ยังมีความกระหายอยากจะเป็นนักรบมังกรอยู่ไอการเป็นนักรบมังกรถ้าเปรียบเทียบนะครับมันก็เหมือนกับการทดสอบว่าศิษย์จะจบหลักสูตรของโรงเรียนหรือเปล่าแค่นั้นเอง และสิ่งที่ไต้ลุงทำมันก็เหมือนกับเด็กคนหนึ่งต้องการจะเรียนจบไม่ได้มีความคิดที่จะยึดครองประเทศจีนเหมือนอ๋องเชนหรืออยากจะกลืนกินวิทยายุทธอย่างใครเขาเพียงแค่คิดว่าโดนอาจารย์กลั่นแกล้งหรือแค่ต้องการให้เป็นที่ยอมรับของอาจารย์เท่านั้นเองครับ ส่วนสาเหตุที่คัมภีร์นั้นว่างเปล่านะครับก็เพราะว่าจะทดสอบศิษย์คนนั้นคู่ควรหรือไม่โดยมันจะทดสอบจิตใจคนคนนั้นว่าเป็นคนแบบไหนถ้าหากศิษย์คนนั้นเรียนรู้และยอมรับความสมดุลและความสงบภายในใจได้ที่นอกเหนือจากความแข็งแกร่งของพวกเขาเขาคนนั้นก็จะสามารถผ่านการทดสอบนี้ไปได้อย่างลุล่วงส่วนที่ไต้ลุงกับนางพยัคฆ์ไม่สามารถผ่านการทดสอบก็เพราะพวกเขายังมีจิตใจที่ไม่สงบพอและถ้าหากผ่านไปได้พวกเขาก็จะสามารถใช้พลังอันยิ่งใหญ่ที่อยู่ในตัวพร้อมกับความรับผิดชอบอันใหญ่หลวงเช่นกันอย่างโปนักรบมังกร
นั่น นักรบมังกร
แล้วคุณผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างกับ2ทฤษฎีนี้หากใครมีทฤษฎีเจ๋งๆนอกเหนือจากที่ผมได้พูดไปมาคอมเมนต์และพูดคุยกันได้นะครับแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพวกเรากันด้วยล่ะสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป See you next time.